หลวงวิจิตรหวังไทยเป็น มหาประเทศ มีอาณาเขต 9 ล้านตารางกิโลเมตร ภาพ แผนที่ในยุคศตวรรษที่ 18 โดยแจ็คเควสเบลิน คศ 1703 ถึง 1772 หรือพศ 2246 ถึง 2315 นักทำแผนที่ชาวฝรั่งเศสแสดงที่ตั้งของพะโค อังวะและอาระกัน ตั้งอยู่ในประเทศพม่าในปัจจุบัน รวมถึงสยามกัมพูชาและตังเกีย หลวงวิจิตรวาทการ หวังให้ ไทย เป็น มหาประเทศ มีอาณาเขต 9 ล้านตารางกิโลเมตร หลวงวิจิตรวาทการนักปราชญ์นักประวัติศาสตร์และนักประพันธ์ของไทยเคยปาฐกถาเรื่อง การเสียดินแดนไทยให้แก่ฝรั่งเศส แก่ครูอาจารย์และนักเรียน กรมยุทธศึกษาทหารบก เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2483 ปรากฏในวิจิตรอนุสรณ์หน้า 159 มีความว่า ถ้าหากเราได้ดินแดนที่เสียไปนั้นคืนมา เรามีหวังที่จะเป็นมหาประเทศ เราจะสามารถมีดินแดนเข้าไปถึงถิ่นไทยอันกว้างขวางซึ่งตั้งอยู่เหนือ 12 จุไทย ที่นั่นมีเลือดเนื้อเชื้อไทยเราอยู่ 24 ล้านคนซึ่งยังถือตนเป็นคนไทยพูดภาษาไทยมีชีวิตจิตใจเป็นไทย ในไม่ช้าเราจะเป็นประเทศที่มีดินแดนราว 9 ล้านตารางกิโลเมตร และมีพลเมืองไม่น้อยกว่า 40 ล้านคน เราจะเป็นมหาประเทศ ภาพ แผนที่ในยุคศตวรรษที่ 18 โดยแจ็คเควสเบลิน คศ 1703 ถึง 1772 หรือพศ 2246 ถึง 2315 นักทำแผนที่ชาวฝรั่งเศสแสดงที่ตั้งของพะโค อังวะและอาระกัน ตั้งอยู่ในประเทศพม่าในปัจจุบัน รวมถึงสยามกัมพูชาและตังเกีย ทั้งนี้จากสถิติการสำรวจสำมะโนประชากรซึ่งเผยแพร่เมื่อปี 2480 พบว่าประชากรในขณะนั้นมีอยู่ราว 14.46 ล้านคน สำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขณะที่ดินแดนไทยมีอาณาเขตราว 5.13 แสนตารางกิโลเมตร ภาพ หลวงวิจิตรวาทการ วิจิตร วิจิตรวาทการ ในวิจิตรอนุสรณ์ 2505 ระบุ 9 ล้านตารางกิโลเมตร แต่ในปาฐกถาเรื่องการเสียดินแดนไทยให้แก่ฝรั่งเศส 2483 ระบุ 9 แสนตารางกิโลเมตร